นะเขาเห็ดสามขาปุ๊บแล้วเขาเขยามีอันรักอันนึงมาตั้งอยู่ถึงปุ๊บเดี๋ยวเป็นสีขึ้นไปเพราะมันจะหัาสัญญาณโอเคทุกคนคคนี่โอ้โหอ้ยเห็ดเห็ดนี่โอเคอาสบ,บายดียามจะเสาทุกคน ตอนนี้คอยอยู่จอมผู้อันสูงที่สุดในเขตนี้ทุกคนเลยอันนี้บ่อนตาห่อยู่ทุกคนเลยบ่อนยู่อยู่นี่บ่อนนี้เนี่ยห้าวมากลางเปนอนอยู่นี่ฝนมันตกทุกคนเลยตอนนี้ก็คึ้มอยู่แต่ถ้าฝนตกปุ๊บพอก็คุบเข้าไปในถ้ำเลยทุกคนเลยในเงือมหินไปละอันนี้ทางไปบ่อนป้อมป้อมประการของอเมริกานะ่ครับคางันที่ไปบึงทุกคนเลยนี่ห้าพักอยู่นี่ได้น huh ี่อันนี้เคิงสวรรค์ห้านเลยทุกคนเลย ยันตลมนะไปตามเห็นนี่อ้าวนี่สิบมืดทุกคนนะหกมงฝ่ายนะแจ้งแล้วยังคุมอยู่มืดฝนนี่ทุกคนอันนี้คือป้อมประการของอเมริกาในข่าววังฮันในในก้อนปีเจ็ดห้าทุกคนนะอันนี้ไม่ลักโทรเลขของข้าเจ้าฮะนะขเขาให้สามขาปุ๊บแล้วเขาขาอมีลักอันนึงมาตั้งอยู่ถิงปุ๊บเลยเป็นสีขึ้นไปพรามันจะหาสัญญาณเดยส่วนนี้ทุกคนน,ะนี่ มุงนี้เป็นสูงที่สุดได้ทุกคนเลยแล้วเขาออกที่หินพวกนี้นี่มาแปะมาอันมาทับไว้ทับอันลักอันนี้หันหน้าอันรักนี่คือเฮ็ดสามขาเลยเป็นเป็นเล็กตัววีเดี๋ยวทุกคนเลยเล็กว่านเล็ก,เล,กเล็กธรรมดาเลยอันนี้นี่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 น,น,นะมาปุ๊บแล้วเขกาก็มาตัดปุ๊บแล้วก็เฮ็ดสามขาขึ้นไปเจาะนา็อตก็มาจับ อยู่แถวๆบ้านท่าก็มีอยู่นะเป็นบางบอนบางบ้านดอกส่วนหลายลมันเล็กพวกนี้ปุ๊บนี่เขาจีฮ็ดอยู่จอมอันชงสูๆอะไรแล้วเขาก็มายู่ๆแถวนี้ทุกคนเลยนี่วันนี้ไม้ที่เขามาทับอัติดมันค้างนี้ขนาะ่นี่เป็นไม้อันไม่แค่น,นี่นี่นี่นนเขาพยายามเบิ่งแล้วมันนีแม้นว่ามาแค่นเกิดอ,อยู่นี่ทุกคนเลยนี่มันมีหอยโตมันมา,ามาตั้งอยู่นี่ ขาเอาขีา้หินพวกพวกนี้นมาตั้งให้เพ่งปุ๊บแล้วก็เอาอันนี้เอาเสาไม้อันนี้มัเนเสาหรอกโตมันต่อเระมาณแม่ไปลายๆนั่นนี่นี่เรามาตั้งนี่เพื่อว่าให้อันเสาอันนี้มันเงี้ยนะไม่ได้ว่ามันเอียงนะคนพยายามเบิ้งแถวๆนี้แล้วมีเห็นโตมันแสดงว่าเขามาจากทางอื่นเขาโยน,นมายอดทุกคน ผ่านมาห้าสิบกว่าปีเลยหายงเง,ย,งย่างอยู่บริเตอรได้ทุกคนเลยกลอวอะไรไม่แก่นนะโอ้เขาทาอยู่ได้อันนี้คือกันได้หนิครังนี้คือการอันนี้ต้นก่อยคุ้มแล้วมันเลยมีเห็นทุกคนเลยมองๆๆเลยทุกคนมองอีกคนฮะนะฮะนะน เป็นไมเกนไมเค่นนะนโอ้อยเถ้าแย่งอยู่น,นั่นนี่เอา,นะาเดี๋ยวเราเบิ่งค้างพี่ทุกคนเลยเัมนี้ขี้หินพวกนี้นะคุบตเขามาเกากงอยู่นี้นะทุกคนเลยนี่นี่แต่ก้อนนี่ฐานทับเขาอ,อยู่นี้เด้เอานีอุบโอ้ไปกระเสาร์เดี๋เดี๋ยวข้างนี้หมดนี่น ครั้งนี้ธรรมดาเนี่ยมันเอาขี้หินธรรมดามันมาทับไปเพราะว่ามันทับคางน้ำไว้ด้วยนี่มันมันมันบุเองมาเนี่ยนี่นี่ทุกคนนี่นี่มันมีแต่เครื่องก่อยทุกคนเลยเครื่องก่อยหลายลายนั่นนะเด็ดฐานมันนี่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 ก้อนขี้หินนี่ก้อนขี้หินกับลายเติรได้ข้ามากรองไปกันนี่ปลามันเข้ามานี่อีกนี่มันนี่นี่นี่ปลานี่ยมันนี่ แล้วเขาก็เอาซีมังมาทับไว้ก ouais. ้อนทับก้อนดันเอาซีมังมาเสื Thanks, ้อปุ๊บเขาเอานี่มาทับไว้ก้อนก้อนกีหโบนี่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 หรือมันก็แน่นนี่ถือว่าร่มพัดธรรมดาเนี่ยบ่มีบ่มีก่อยดอกนี่นี่นี่วิธีเขาขึ้นมาเขายอดนเอาทุกคนเลยคอยคิดว่านั้นนะพอื่อนท่าขึ้นมันยากเลยทุกคนเลยเขาปีนขึ้นเมื่อวานนี่ก็เพาะถ้าพอแล้ว นะขั้นแมน่นว่าขั้นบ่อเอาอย่นมาย่อนมากไป่ได้เล็กนี่มันมันขึ้นมายากในะในสมัยก้อนเียกป่าไม้ดงหนาเลยมันขึ้นมายากเพราะฉะนั้นแล้วเขาย่นมาย่อนเนาะแล้วลกรล่มท่ามงินอันนะไม้อันสองเันอันนะนี่สองท้อนอันนะขึ้นมานะ่นี่พราันี้มันเป็นสูงๆคนเดียเพราะถ้ามันสูงปุ๊บมันทับสัญญาณจากพุนเด้ยู่พุนห่างไปประมาณบ้างประมาณประมาณห้ากิโลก็จะมีอีกป้อมหนึ่งนะเป็นแบ่เ,เดียวกันนี่นะ พุ่นเป็นบ้านคนเด้คนคนะไปบ้านคนเป็นทางเล็กที่13ไต้นี่นี่นี่ขันขึ้นมาทางตรงขึ้นไม่ได้ทุกคนเลยนี่มันเป็นข่าผานี่นี่เวาาเฮ้ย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 อ้ย่า้กเฮ้ยเฮ้เฮ้นเ้ยเฮ้ยเฮ้นเ้ยเา้ขึ้นเ้เ้ย้ย่้น ขังคือมุองนั้นและจังมานี่ทุกคนเลยนี่แลแสดงว่าแถวๆเขตนี้เนะี่ยปุ๊บเนี่ยเป็นเปิดขายเขายู่นะเพราะว่าในในสมัยก่อนนี่ทหารเมกาเน,นี่ยเขามักยู่บนสูงๆนะยู่บนสูงมันจะได้เปรียบด้านสัญญาณอันะธุลเล่ของเขาเอ้ยมืบนนี้ขนาดนั้นเะอาถือว่ายั่งยู่ทุกคนเลยยังพรท่านได้เฮพบะท่านได้อ่ามีคนทำลายดีแล้ว ที่มันยังยั่งยู่ทุกคนเนพราะว่าลูกหลานเท่าก,กันชีเดิเบิงึงคานแมน่นว่าบือมีนี่ข้อกับมีขึ้นมากเพราะข้อขึ้นมาเบิึงอันนี้แล <c oughs> หละยั่งขึ้นมาเพราะมันวางลักเพราะมันสองลักนะบ่อนที่คอยพักกับบ่อนเนี่ยอันนี้บ่อร์ลักในยู่นะเนี่ย,ยทุกคนเนาะโอ้โหนี่เข้ามาพีดป๊อตู้บรรยากาศอืงามเลยนี่คาดเชียบบอลเลยปิดเราเบงระวงัะวงอันนั้นหมันเลยนี่เนาะ ทุกคนงามเลยนะ่ยไปช่ปงชางคือป้องผู้ก่อไฟใช่ไหมอืมผู้รังผู้ทำจันทร์นี่ไงเออมันจะเป็นต้นจันทร์ลายออมผู้นะนี่ไงเออไปช่างคือป้องผู้ก่อไฟดีเนาะอือมันเป็นคือคือให้กระเดินยนนี่อืมคือป้องผู้ก่อไฟนี่ทุกคนเลยงามงามเลยเป็นเป็นหุบลงไปปุป๊บแล้วนี่เป็นวิรำเซโนนทุกคนเลยนี่ลำเซโนนนี่น ที่นโนนล่อ,อไปเลยได้แต่ก่อนบางทีเท้านี่เขาไปกินยูฟ่าพุ่น์นะหาก,กินฟ่าพุ่นนี่อา้าโตงามหมาเลยเดี๋ยวเาไปหาซาปา่าซาซากบกันทุกคนเลยเพอได้ยูนนะได้กิดนะโอ้โหลึกนีนก็ได้ปลาุกโอ้ได้ได้ได้นี่ไนี่โอ้นี่ได้ลทุกคนเลย ีกบทำสีดำเลือกเส้นหน้าดำดดำนอนนี่มันมันมันยีเข้ากับพวกเสื้อผ้าไปล้อมนะไว้ไงใช่นี่กบหน้ามันฉิดเหลืองเลยนึงเลยอ๋อโอเคโอเคโอเคนี่โอ้ห่างไงเนาะห่างไงมันตอนนี้บ่ลองตอนเลิกไลายตรงไปถึงเออหากินไงเว้ยหาจกกี่ก็ได้อะกบ สลดยกบโพลีพอยุตามเงืมหินวนนี้ล่ะโตบมันสีดำดมันจะคือห so ิน to น <Okay. S 1> so uh ั huh. course, ่นทุกคนเดำดำกักบอยู่แถวตรงหน้านี่โตมันสีึงเหลืองนิดหนึ่งนึงแงทีเนาะงูวีทีเนาะกบันเลือกเติมแล้วนี่เือกติมแล้วนี่มี่ต่ไปโตงเนาะเลือกอันนี้ นี่โอเคทุกคนนี่โอ้โหโอ้โหโอ้หางไงเนาะหางไงลองอีกต้นมันยู่ตัวใดพ่นต้องต้องหจับในนั้นทุกคนเลยนี่ได้เลยนี่โอ้โหโบ่อตัวสอง โอ้ยยู่ตัวได้ทุกคนเอ้นี่เฮ้ยได้เลยนี่โอ้โหับคับับสามและพวกน้อยนี่สามมาได้น้าเมาื่อคืนนี้เขาเบิ้นะ<ม>บงเขาเบิงงบ้งกหู้นะโอ้โอทุกคนเลย มื wollen, ่อคืนเฮานอนเฝ้าหมู่ป่าอันนี้อันนี้ห้อยมาดูมื่อคืนนีทุกคนนี่นี่โอ้โหทุกเมนมือเต่แถวนี้เนาะโอ้โหเมนมื่อคืนนี่นี่ห้อยเปียกเลยอันนี้มันห้อยห้อยติดบนหัวดังมันนี่ห้อยตีดมันนี่ บอนบางสามเซ้นนะทุกคนการ์ดนิบอลเขาไปไหนนี่มาที่เอ้เห็นไม่ได้เห็นสู้มือตรงตัวมันมีลมเอามาย่ําเอาไดเลยเห็ดเห็ดนี่เลยอู้วโอ้โหลดับนี้ถึงมื้อเนาะเนี่นี่ทุกคนโอ้โหตุ๊กตุลมที่ ได้มีลุงก็ได้แล้วตัวเดียวับสองใช่แล้มันตัวน้อยสองต่างดื้อตามทำได้โอ้แถวนี้ทุกคนเลยกะหากินง่ายก็บ้านเฮาในบ้านเฮานี่ยังว่าไปหากบนี่ยังว่าไปหาอันซื้อเบ็ดเอาได้บ้านเฮาได้แต่ว่ากระทั่งยากได้แถวนี้ปุ๊บนี่มันป่าไม้มันหลายพกกบพกสัตว์สาวว่าซิ่งก็ถือว่าโอ้หลายอยู่นะ อันนี้บทน้ำที่เขาอาบเมื่อคืนนี้ทุกคนนี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่น้ำที่เขาอาบเมื่อคืนนี้นี่อยู่นี่นี่อาบได้สบายอาบได้สองคนถ้าว่าน้ำมันมาอีปุ๊บฝนตกปุ๊บมันก็ไหลลงนี่มันก็อ้างไว้นี่ไม่ได้หวะมันก็ล้นน้ำอาบเท้าพาทุกคนเลยนี่ดอกไม้ทุกคนเอ้ยนี่เกิดขึ้นแต่ธรรมชาติมัน ngon này mình cơn nè, ôo ngon luôn, đầy luôn nè, sồn đấy chúng con, sồn đấy tủ ngay đấy, sồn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  đấy, con, đi ní, ô nghe đây nhỉ <laughs> ขันมีบุกน้ำนะถือว่าโอเคแล้วเนาะโอเคโลดน,ลน้ำตีนมัออ่นใจแล้วนะนี่เห็นน้ำตีงน้ำมันแบบมันมันก็เพิ่มนิดน้อยเห็นไหนนถือว่านี้นอ,อาเลยทุกคนเลยโอ้โหเดียวบอกเลยว้าวโอเคเลยทุกคนเลยกินตอนี้ง่ายวะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่โอเค นี่โอ้เอาเนี่อนี่สอตัวได้เอ้อามีตุลีสามมี่บเอานี่ตวทีสามตัวนี้ดิ ลองลองมอนี icana, ่เฮ็ดลองคนคนี่ลองมอใบไม้มันตีห้องกบมันมักอยู่เลยทุกคนเลยไป นี่อออยโ้คือว่าโอเคเนาะเอาเรียบร้อยวันนี้ไปรอมือเลยวันนี้ทุกคนเลยนี่นี่ด้สายเตอบแล้วโอ้โหพ่อหาโอ้บันนี้ืมอื่โอเคเห็นละ เฮงมากมากมาอ,าอีกนี่เนาะลกกอีบนะโอ้โอ,โอ,โอ้ทุกคนเลยหากินงไงปหาจกเอาตามมันบกหินรถฮะนฮทำไปให้ขี้ยูท่ทำไปละปลอดภัยดีอาจจะกลบเลทุกคนในะเนี้มันเป็นหน้าผาเลย ยังมาโอ้ยไหวไหมยัยตอนนี้นะแปดโมงไปป่าเลยทุกคนแต่ววัดยังมือดอยู่ได้โอ้ฝนตกเนี่ยมันเงี้ยมยังมัน ไฟเจ้านี้ทุกคนเะนี่ยนี่อ้าวเฮ็ดเขาหยิไฟลงมาพี่เลยทุกคนนะนะนี่ไม่รู้างแต่เขาคือปิงกบก็ไเลยนี่ มาฮอดปุ๊บฝนก็ตกปั๊บตัวทุกคนเอ้ย โอเคเลยนะไฟผมโอ้มีเมฆขึ้นมาเน,ะเนาเนะเออเมฆขึ้นมาทุกคนเน<ม>่ะเพราะว่ายุนี้มันระดับมันสูงเลยภูมมันสูง ร่มนี่คล้ายๆกับเดือนชิบสองร่มมันแห้งแห้งเลมีเมฆขึ้นมาวะฝนตกนั่นดีแล้วนี่เนาะเรากอตกแหงนี่กว่านี่นี่เมฆถ้าเมฆนี่มาชื่อตัวห่อและเย็นได้เมฆคนนึงเปดวัดไงโค้งเพร่โค้งมังคุนมันแบบเมฆนานๆี่มันโคสอดแ่เรม่เห็นเพาะเาต้อสังเตต้องตามเนาโค้ โซงเดินเก้าเดินสิบนี่คือสิเมนมีหมู่ป้ามาชนเนาะโซงฝนตกนะเห็นหมนี่เื้อมีทันเนื้อมีมีเก็เห็นได้เนาะนี่พวกหมู่ป้าเนาะป้าผ้าหมู่ป้าฟันเห็น ยังดีอะแต่แถวนี้ทุกคนเนี่ยมันมีเนื้อหินออกมาปุ๊บแล้วเฮาพอได้มาพักผ้าอาศัยนะขุนตุต๊กลินประหารจิบหอยเนี่ยโอ้ยได้หลายแต่แถนนี้นหอยสไลม์พวกหอยเค็ดเนาะน่หอยเก็ดนะนเก็หอ,หอมหอยโลเท่าไหร่ เอาิโอ้แ<อ><อ>นะผมก็ <c ười> คือแ่คืนไปหาเทบนะหาเทอ็ได้นใช่ไหมน่น่แนน้ำมันอันนั้คืออยู่ตามห้องไฮโงหน้ามันเฮ้าหูแล้วยปูกมันยเห่าูยัมีน,น,น้ำเลยมันจะเ,นนเบียดได้สบาย ตกล่มมาในอสบายสัญญาณโทรศัพท์ <c oughs> มีอีกเลยทุกคนในแถวนี้นะสบายเลยนะ kia rồi đấy ừ. một cho lưới.

กินก็คืออิ่มหมูมียังเฮ็ดทุกคนเอ้ยน้ำกินกับกินกน,น้ำต้มเลยทุกคนเลยต้ mm. มเสือ้อใบไมุ้้มเสือ้อตัวใหม่ฮ mm. ืมร่มหนาวกินน้ำมนอุ่นมา mm. ข้าททานะ มันมีกับซุกอีแบบตัวคนนมาปลามาดงหาห้าน,น,นี่มาเลยกะกินกบนีนโลดเลยจิบมาณประมาณเจ็ดชินะพเขาเอามานี่เครื่องโลดได้หน่นเครื่องโลเครื่อง<น>โลดประมาณา 30, 000, 40, 000วามสิบพันชี้พ<น>ันนะทุกคนเลยบระมันจากหกสิบบาทนะ ก่ามันหกสิบบาทที่ห้องกับหว่วยเสียไปได้เติร์ปเน้ยนี่เข้ามาหากินดิทามีต้องเสียเงินสบายนอนกับคักทุกคนเลยมาป่านี่มือยางเด้นอนเขาคนก็ก่อกราแล้วอาทุกคนเดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไปเดี๋ยวเขาถีบยางสำรวจเบืง้งแถวๆน,นี้ทุกคนยางสำรวจเบืงองนั้นหน้าผาแล้วก็ทำเบื้งแถวนี้ปุบ๊บแล้วก็ไปหา หากบมบาไว้กินยูนนั้น,น่ยไว้กินยูนท,ทั้งตารางเพราะว่าคอยพักอยู่ในลุมนี้เด้ขึ้นมาหากินนะทุกคนบายบายทุกคน